ทุกคนคิดว่าตำนานอย่าง Guest หกหกหก คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแล้วใช่ไหมครับ แต่ความจริงคือไม่ใช่เลย โดยเฉพาะตอนที่คุณโดนขังอยู่ในห้องที่แอร์พัง แถมประตูยังล็อกในด่านที่ ห้าสิบ ของเกม Doors แย่แล้วครับ ไอตัวแสบอย่าง Seek กำลังมุดขึ้นมาจากโคลนดำ พร้อมลูกตานับร้อยที่จ้องจะแดกหัวผมอยู่ ผมพยายามบิดลูกบิดประตูแต่มันล็อกสนิท วินาทีนั้น Seek วิ่งกางแขนเหลี่ยมๆเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนเสียงหัวใจผมเต้นรัวเหมือนกลองชุด วินาทีแห่งความเป็นตาย ผมตัดสินใจควักไอ้ทอง สัตว์เลี้ยงระดับตำนาน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ออกมา ความสว่างของมันทำหน้าที่เป็น flashbang ส่องหน้า Seek จนมันตาพร่า ร้องเอ๋อไปเลยครับ แถมแสงของมันยังสะท้อนเห็นตัวเลขอันตรายบนกำแพงด้วย ผมรีบกดรหัส หกหกหกศูนย์ ลงบนตู้เซฟอย่างไว ประตูเปิดออกแล้วครับทุกคน ผมกำลังจะรอดจากไอตาเดียวตัวนี้แล้ว แต่ด้วยระนาบความเหลี่ยมของนิ้วผมที่ตั้งใจจะกดบันทึกหน้าจออวดช็อตเทพ ผมดันกดพลาดไปพ่วง Esc บวก R บวก Enter ภายในวินาทีเดียว ตัวละครผมนี่แตกกระจายเป็นชิ้นส่วนเหลี่ยมๆต่อหน้าประตูที่เปิดทิ้งไว้เลยครับ ลาก่อนชีวิต ลาก่อนไอ้ทอง ใครที่เคยเอ๋อแบบผม ฝากกด Subscribe ช่อง Rox Frontier ให้ความซวยของผมด้วยนะ OOF